สวัสดีครับผมเจ๋งพาไปนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาทำการขยายพันธุ์ต้นอีพิด่างขาวนะครับหรือว่า Epipremnum pinnatum variegate นะครับถ้าผมออกชื่อผิดก็ขอโทษด้วย นะครับเดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะครับอย่างแรกที่สำคัญนะครับก็จะเป็นต้นอีพิที่เราจะมาทำการขยายพันธุ์ ผมใช้ต้นนี้นะครับก็เพิ่ง รับมาได้ไม่นานนะครับจากร้านนะครับ ของผมเองก็มีอยู่แล้วแต่ว่าข้อมันยังไม่โตเต็มที่ก็เลยจะใช้ต้นนี้ก่อนนะครับทำการขยายพันธุ์นะครับ ตามด้วยกรรไกรนะครับสำหรับตัดข้อนะครับหรือว่าจะเป็นมีดคัตเตอร์คมๆก็ได้เรื่องอย่างนะครับจะเป็นปูนแดงปูนกินกับหมากเนี่ยมาทาเพื่อป้องกันรากเน่า ป้องกันเชื้อราแต่ผมเองไม่มีก็เลยไม่ได้ทาถ้าใครมีก็เอาปูนแดงมาทาด้วยนะครับ ทาตรงก้านที่เราตัดออกนะครับป้องกันเชื้อราแล้วก็รากเน่า ของผมไม่มี ก็เลยไม่ทานะครับ ไม่น่าเป็นอะไรนะครับแต่ถ้าใครมีก็ทากันเอาไว้ก็ดีนะครับ แล้วตามด้วยวัสดุภาชนะปลูกเป็นกระถางผมใช้กระถางพลาสติกดำขนาด4นิ้วหรือว่าใครจะมีขนาดเล็กกว่านี้สัก3นิ้วหรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกหรือว่าที่มีอันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเป็นวัสดุปลูกก็จะใช้ เป็นเปลือกมะพร้าวสับละเอียดอันนี้ผมแช่น้ำแล้วก็คลุกเคล้าผสมกับดินแล้ว นะครับก็ขุยมะพร้าวประมาณ 90% นะครับที่เหลือก็จะเป็นดินปลูกต้นไม้นะครับที่ซื้อมาจากร้านปลูกต้นไม้นั่นเองนะครับเอามาคลุกเคล้ากัน ขุยมะพร้าวเนี่ยเราต้องแช่น้ำก่อนประมาณ3วันนะครับ เพื่อล้างสารเทนนินออกนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มวิธีการตัด ข้อกันเลยดีกว่านะครับ
นะครับ ทีนี้เรามาเลือกนะครับ ตรงจุดที่เราจะทำการตัดเพื่อนำไปขยายพันธุ์ต่อ เราเลือกให้ดีๆ ดูดีๆนะครับ ว่ากิ่งนั้นมีรากออกมาแล้ว แต่ว่าครั้งก่อนที่ผมเคยตัดนะครับ แบบนี้รากจะยาวกว่านี้นะครับ อันนี้ไม่เป็นไร นะครับ เอามาแนะนำเป็นประสบการณ์กัน เราได้กิ่งนี้เป็นกิ่งยอดด้านบนนะครับ ก็มีรากมาแล้วประมาณ2รากนะครับ แล้วก็ข้อล่างนะครับ ที่มีก้านใบอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ แต่ตอนตัดระวังนะครับ อย่าให้ไปโดนรากขาดนะครับ เดี๋ยวมันจะมีผลในการเจริญเติบโต เมื่อเราได้กิ่งพันธุ์มาแล้วนะครับ กรณีที่ผมบอกไปตอนแรกว่าใช้ปูนแดงไม่มีก็ไม่เป็นไร ผมก็ไม่เคยใช้นะครับ ก็ยังไม่เจอรากเน่านะครับ แต่ว่าใครมีประสบการณ์ไงก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ทีนี้เรานำมาปลูกโดยวางลงไปในกระถางขนาด4นิ้วนะครับ ปักลงไปตรงๆนะครับ โดยข้างล่างเอานิ้วเจาะรูนิดนึงให้มีช่องให้รากลงไปนะครับ อย่าให้รากงอนะครับผมนี่รากจะได้เดินดีๆโตไวๆ แล้วก็นำวัสดุปลูกนะครับ ดินขุยมะพร้าวผสมดินนิดหน่อย เอามากบนะครับ ใช้มือกดให้แน่นพอประมาณอย่าให้แน่นมากนะครับ เดี๋ยวรากมันจะหักแล้วก็แน่น รากแตกช้าได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ วัสดุการปลูกก็คล้ายๆกันเลย เอาวางไว้ตรงกลางแล้วก็เอาดินมากบ ให้รอบๆนะครับค่อยๆกดลงไปนะครับ เมื่อเราเสร็จนะครับเมื่อเอาดินมากบปลูกเสร็จเนี่ยเอาไปรดน้ำแล้วตั้งไว้ตรงที่ลมพัดผ่านสะดวกนะครับที่ แล้วก็เอาไปไว้ตรงที่โดนแสงแดดรำไรนะครับในช่วงเช้านะครับ ซึ่งผมไว้ที่ระเบียงคอนโดมันก็จะมีแดดช่วงเช้ามาหน่อยหนึ่ง นะครับอันนี้ก็พอจะช่วยได้นะครับโดนแดดแรงเดี๋ยวมันจะไหม้เรียบร้อยละ นี่นะครับ3ต้นข้างหน้านะครับต้นซ้ายสุดเป็นต้นแม่พันธุ์เมื่อกี้นี่เองแล้ว2ต้นเล็กๆก็คือที่ผมตัดมาตอนเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำการขยายพันธุ์ต้นอีพิด่างขาวง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าใครที่มีความชำนาญแล้วอาจจะใช้วิธีนี้หรือว่ามีวิธีอื่นก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับส่วนนี้ก็เป็นอีพิด่างขาวที่ผมมีอยู่แล้วนะครับนี่ฮาร์ปด้วย แต่ว่าเรื่องฮาร์ปเนี่ยมันค่อนข้างจะบอบบางก็ต้องดูแลบำรุงรักษาดีๆนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ